อีก2 วันอีก2 วัน อีก2 วัน อีก2 วัน อีก2 วันนะครับ หลายลูกนะอีก2 วันค่อยเก็บนะฮะ โอเค ได้แค่นี้นะครับ อีก2 วันนะได้เยอะนะครับ เราได้แค่นี้นะฮะ โอเคเรียบร้อยนะครับ กี่ลูกตะกี้ไม่ได้นับด้วยดิ ใบกล้วยที่เราตัดมานะฮะก็ให้มันเป็นปุ๋ยไปเลยนะฮะ ไปดูต้นอื่นต่อนะครับ มะนาวก็ดกมากนะปีนี้นะครับคุณผู้ชม ต้นมะนาวดกมากนะครับดูนะฮะ อ๋อดูลูกมะนาวนะครับ ดูนะฮะ กิ่งแทบจะรับหนักไม่ไหวแล้วนะฮะ เก็บมะนาว ก่อนนะ ฮะ ดูมะนาวนะครับ นู่นตรงโน้นเห็นไหม ลูกมะนาว แน่นแน่นกิ่งไปหมดเลย ตรงนี้ยังไม่ได้นะครับ มันลูกใหญ่มากเลยนะแต่ว่ามันยังไม่ได้นะครับ มันยังเก็บไม่ได้ โอ้โห FC ดู มะนาว ป๊าดคุณผู้ชมดูนะฮะมะนาวของเรานะครับผม โอ้โห ยังไม่ได้นะฮะ จับดูแล้วนะครับยังแข็งอยู่นะต้องให้มันนิ่มกว่าสักนิดหนึ่งนะครับมันถึงจะมีน้ำนะครับ ช่อนี้นะครับ ดูช่อนะฮะ หนึ่งช่อนะครับมี8-9 ลูกนะฮะ ป๊าด เก็บมะนาวก่อนนะฮะ ลูกใหญ่ลูกดก อดไม่ไหว คุณผู้ชมดู ลูกมะนาวนะครับ ใหญ่มาก เดี๋ยวเราไปดูน้อยหนานะฮะอีก ต้นหนึ่งเนาะนะครับ มีหรือเปล่ามีหรือเปล่านะครับ มุดสวนกล้วยไป เป็นต้นเล็กๆนะครับเพิ่งปลูกนะครับ มีไหมมีไหม ไม่มี แล้วต้นนี้ มีหรือเปล่า อันนี้เพิ่งปลูกได้ สองโอ้ลูกใหญ่ คุณผู้ชมลูกใหญ่ลูกใหญ่นะครับ นี่มันแอบอยู่ตรงนี้ บัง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 นะครับ ต้นน้อยๆนะครับน่าจะปลูกได้2 ปีเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวมาดูลูกมันเก็บได้หรือยัง โอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอ้ลูกใหญ่มาก โอ้โห อ๋อ ต้นน้อยหนาน้อยๆนะครับปลูก2 ปีนะครับ ออกลูกแล้วนะฮะคุณผู้ชมดูนะครับ สูงเท่าต้นกล้วยนะครับสูงแค่นี้นะฮะเท่าต้นกล้วยนะฮะ ดูนะครับ ลูกใหญ่มากนะฮะ2 ลูกนี่ครึ่งโลนะครับ ลูกนี้2 ขีดลูกนี้3 ขีดนะฮะนี่เห็นไหมครับ